คุณเคยเป็นคนแบบนี้ไหมคะ ที่ปากเนี่ยค่ะ พูดทุกวันเลย อยากมีเงินล้าน เงินห้าล้าน เงินสิบล้าน เงินร้อยล้าน อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะทำนู่นทำนี่สารพัด ปากอะค่ะ พูดเข้าไปเข้าไป แต่ ในใจค่ะ ในใจ ในใจค่ะ ในใจมันก็คิดว่ายังไงคะ แม่ กูว่ากูทำไม่ได้อะ เงินล้านหนึ่ง กูจะทำมันได้ยังไงวะ เงินห้าล้านกูจะทำมันได้ยังไงวะ ร้อยล้านเดี๋ยวแม่ไม่ต้องพูดเลยกูว่ากูทำไม่ได้อะ เออแต่เขาบอกให้กูพูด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 กูพูดไปก่อน <laughs> อย่างนี้หมายความว่ายังไงคะ ปากกับใจไม่ตรงกันค่ะ คุณฟัง Mummy Aim นะคะ ตราบใดเนี่ยค่ะ คุณเคยฟังใช่ไหมคะ ใจเป็นนายใช่ไหมคะกายเป็นบ่าว ใจคุณนะคะมันบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ Mummy Aim ฟันธงให้เลยค่ะยังไงคุณก็ไม่มีทางได้ค่ะเพราะ ปากกับใจคุณไม่ตรงและใจเนี่ยค่ะมันเป็นนายค่ะ นะ มันบอกแล้วว่ามันไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยค่ะความคิดคุณสมองคุณร่างกายคุณนะคะมันไม่มีทางค่ะที่จะไปหาวิธีทำมันนะมุ่งมั่นตั้งใจ สร้างวินัยทำให้มันสำเร็จเพราะ เจ้านายค่ะในใจของคุณน่ะมันบอกว่าคุณทำไม่ได้ค่ะแล้วถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดหัวใจค่ะกดแชร์กดติดตาม Mummy Aim เข็มทิศชีวิตค่ะ